ช่วงกวนหากวน สนับสนุนโดย
12 Plus Roll On รับประกันความมั่นใจ
เพื่อผิวสะอาดใส ไร้สิวและริ้วรอย วันนี้ด้วย T3 Facial Foam จากธรรมชาติ Hilux Tiger กระบะ 3,000 GOA ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมลาวีนัส สิงเฟลสซูเปอร์แบล็กกาแฟดำ โดยบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด
พอแล้ว
โอ้ย มาแล้วเว้ย
เหวยเหวย เหวยมาแล้วเหวย เหวย
มาแล้วเว้ย
มาแล้ววะ
มาเล่นของเขา
ของเราไม่มาแต่ละละ
สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ วันนี้ถือว่าเป็นวันสิริมงคลนะครับ พวกใช้ตัวทางเปิดรายการใหม่รูปแบบใหม่ก๊วนกวนยิ้ม Power Up โหนึกว่าไม่มี
ใช่ แม่
นี่วันนี้เรามาเฉลิมฉลองนะครับ รูปแบบรายการใหม่ก๊วนกวนยิ้มฉากใหม่ยิ่งใหญ่นะครับโฉมใหม่นะครับ
เป็นเกมในหลายรูปแบบและลีลานะครับนี่เห็น
ครับผม แต่ก่อน
และนี่ก๊วนกวนยิ้มธรรมดาหรือเปล่า
เครื่องมือ
ไม่ธรรมดา
เป็น
ก๊วนกวนยิ้ม วันนี้ต้องขอขอบคุณก่อนที่มาร่วมแจมแล้วก็ร่วมเฉลิมฉลองเราครับขั้นแรกเลยต้องขอบคุณ
วงดุริยางค์จากโรงเรียนผดุงศิษย์พิทยา
กลองยาวนะครับ กลองยาวนะครับกลองยาวจากอ่างทองคุณสนองแสงอรุณเป็นคนนำมาให้เรานะครับในวันนี้
แล้วก็ยังมีนะครับนี่ลูกหลวงพ่อแพรวัดบุคโล
เย้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่นะครับ
รู้สึกสดชื่น
น้องพี่ฝากไปด้วย
แล้ววันนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับก็จะได้พบกับรูปแบบใหม่นะครับรายการของ
ด้วยครับด้วย
เดี๋ยว
เราเปลี่ยนเป็น
นี่คณะเธอเขากลับสำนักแล้วไปได้แล้วซิม
ทำไมไม่กลับไปกลับไปกับพรรคพวกเขาอ่ะ
กลับไปได้แล้วเขาพักแล้วเขาพักแล้วไป เอา
ทำไมจะทำอะไร
ลองเปิดหน้าดู
ถอดออกมาดู
เดี๋ยว
ใส่กลับเหมือนเดิม
ใส่กลับเหมือนเดิม
ใส่กลับใส่กลับ
เพราะไม่ได้แตกต่างเลย
นี่มันเกมโชว์นะคุณมาผิดวิกหรือเปล่า
เดี๋ยว คุณครับเขามีไฝตรงนี้นะฮะ ถอดมาทำไมคุณมีไฝตรงนี้ครับ
คือเมื่อกี้ตอนเข้าไปในห้องแต่งตัวถือหมวกไปอย่างนี้ครับ
เขาเลยแต้มผิดใช่ไหมโอ
โอ้บังเอิญตรงกันซะด้วยนะเนี่ย
้
ผมขอฝากตัวด้วยคนครับ
อ๋อคุณเบญจพลชัยอรุณหรือคุณก๊อฟเป็นแขกรับเชิญครับ
พ่อชื่อเพิ่มพล
เดี๋ยวครับ คือไม่ได้มาเป็นแขกรับเชิญครับคืออยากจะขอฝากตัวขอเป็นชาวก๊วนกวนยิ้มด้วยคนครับขอเสียงต้อนรับหน่อยครับ
ไม่ได้เดี๋ยวรู้สึกว่างูของคุณเข้ากับของจ๊อบอ่ะ
เอกคิวมีเอกคิวมีเอกคิวมี
น่ากลัวเหมือนกัน
อะไรครับพี่จ๊อบ
แปลว่าอะไรวะ
ขอโทษนะครับ
ครับพี่จ๊อบ
คืออย่างนี้นะครับ
ครับพี่จ๊อบ
ผมอยู่นี่
จะมาอยู่ก๊วนใช่ไหม
คือจะมาอยู่ก๊วนคือพูดตรงๆก่อนเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ย ครับคือสมาชิกพวกเราเนี่ยก็พอแน่นพอสมควรแล้ว และอยู่ดีคุณโผล่มาตอนนี้คุณโผล่มาได้อย่างไร คุณมาทำอะไรบริเวณนี้วันนี้เป็นพิเศษ
แล้วคุณมีอะไรเป็นข้อต่อรอง
แล้วมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร
รบกวนช่วยดูแลคนนี้ก่อนนะครับผมระแวงมาก
มันจำเป็นยังไงฮะ
คุณมี
บอกความจำเป็นมาสิ
บอกมาสิ
เนื่องจากก๊วน POWER-UP นะครับ
พูดไม่ดีพูดไม่ดี
ได้ดูนี่หัว ได้สั่งของที่บริษัทผมนะครับ เป็นจำนวนมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายพานหรือว่ากวนเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนกวนเนี่ยนะครับ แล้วก็บ่อแป้งครับผม
ก็เลยเป็นราคาเท่าไหร่
เป็นมูลค่า
เครื่องมือพวกนี้เป็นเครื่องมือที่ใช้เล่นเกมของเรา
เดี๋ยวมันเกี่ยวอะไรก็เราจ่ายเงินให้ครบแล้ว
ซื้อมาถูก
ปกติ 120 ล้านบาท แต่วันนี้เราดัมราคามาที่ 10 บาท
ทีวีมีเดียนะครับเสนอ
10 บาทนี่มาผ่อนได้ไหม
ผ่อนอีกแล้ว
10 บาทอ๋อคุณขายพวกผมนี่ราคา 10 บาท
ซูซ่าแก้เสียน
อ๋อมีลูกน้องไหม
อะไรกันอะไรกันอะไรกัน
ไอ้ตัวอะไรอ่ะ
ลูกน้องผมเองครับ
เข้ามาทำไมครับเข้ามาทำไม
ในเมื่อไม่รับผมไม่เป็นไรครับเฮ้ยขนของกลับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวครับคุณเดี๋ยวคุณกอ
ตกลงกันได้ครับตกลงกันได้ช่วยบอกลูกน้องให้หยุดก่อน
ซูซ่าซูซ่าแก้เสียงลูกมานี่ลูกซูซ่านี่ลูกจะไปเหยียบอวกาศเหรอวะให้มาออกทีวี
นี่ไม่ใช่เอามาเก็ตนั่นนะ
เดี๋ยวโทษนะนี่ใครนะซูซ่ากล้าเสี่ยง นี่มันไอ้แบ็ค
อ้าวนี่แบ็ค
ฝรั่ง
ชื่อเก่าชื่อแบ็คเหรอ
ฝรั่งในอเมริกาดอน
ไม่ซูซ่าอะไรล่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ทันสมัยนะมีชุดเนี่ยทำอย่างกับตัวเพนเทียมในคอมพิวเตอร์นะ
เดี๋ยวนี้มาแล้วหล่อกว่าแม่ดิ
ออกไปก่อนนี่น้อง
เขาให้ดีกว่าเหรอเขาให้ดี
ไปซูซ่ากล้าเสี่ยงไปลูกไปลูก
ถ้าจะยกเครื่องมือไปรายการเราคงดำเนินต่อไม่ได้ คงต้องยอมเขา
ต้องยอมให้คุณเป็นคน
แล้วผมไปเตรียมเครื่องมือเลยนะครับ
เครื่องมือให้ดี
เอาไปเตรียมเครื่องมือก่อน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เรายังไม่ได้รับมันหรอกเราก็หลอกไปอย่างนั้นแหละใช่ไหมไม่คือเราก็บอกว่าเราก็กะว่าจะรับแต่ให้ไปพักก่อนไปพัก
ไม่คืออย่างนี้ท่าน
เฮ้ยคืออย่างนี้
คือที่เครื่องมือที่เราว่ากันเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะยังไม่รู้
แพงมาก
คือว่าเรามาทำอะไร
คืออย่างนี้นะครับวันนี้รูปแบบเราเนี่ย
อย่าพูดดังเดี๋ยวท่านผู้ชมได้ยิน
เป็นเกมโชว์แบบใหม่นะครับ
เป็นเกมโชว์
เราจะมีแขกรับเชิญอาทิตย์ละ2คนนะครับ
อย่าบอกเดี๋ยวท่านผู้ชมรู้ก่อนเดี๋ยวไปดูดีกว่า
ไปดูว่าแขกรับเชิญเป็นใครนี่
แล้ววันนี้มีแขกรับเชิญมาแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับแอนแล้วก็แพรวคูณ3ครับ
ครับ
เห็นไหม ผมจะบอกเลยฝั่งเนี้ยมาทางผมเลยแนวจีนแนวจีนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนต้องเสเสาหงเสาหาเสาหงไง ให้เอาไปญี่ปุ่น
โอ้แล้วเนอะ
มีความสุขไหมเอ้ยถามแบบไทยบ้าง
นี่แอนพี่จะบอกให้วันนี้มารายการของเรานี่นะจริงๆอะแพรวเขารับปากว่าจะมาแล้ว
อย่ามองหน้าอย่างนั้นสิ
วันนี้เขาไปกักกันแม่แพรวเนี่ยไม่ให้มาออกรายการด้วยอย่างง้นอย่างนี้บอกว่าแพรวไม่ว่างอย่างง้นอย่างนี้คือง่ายๆเอางี้ดีกว่าคนนี้เขาบอกว่าเธอนิสัยไม่ดีคนนี้บอกว่าเธอนิสัยไม่ดีเธอยังจะคบเขาอีกเหรอ
จะคบกันไปทำไมนี่แยกกันเถอะแยกกันเถอะ
โอ้ยว่าเหรอโอ้ยเรามาแยกวงเหรอ
นี่ยังบอกอีกนะว่าใส่แว่นเชยอีกนะ
เอางี้เลือกกวนถาวรดีกว่า
ต้องมีกวนใหม่แล้ว
เลือกยังไง
แล้วเลือกกวนยังไง
เลือกกวนยังไงมาเลยเลือกกวนมา
อธิบายสิคุณตี ทำไงจะเปลี่ยนกวนเลือกกวนได้
นี่ครับ วันนี้นะครับ
ซูซ่ากล้าเสี่ยง
กล้าเสี่ยงมันเดินเวียนวนมา
วนไปวนมาอย่างนี้เหรอ
วันนี้นะครับเรามีนะครับในนี้มีพิธีกรซ่อนอยู่นะครับในป้ายของ Twelve Plus Roll On ประกันความมั่นใจมีให้เลือก5สี5กลิ่นนะครับในนี้มีพิธีกรก็คือพวกเรา5คนซ่อนอยู่ให้น้องแพรและน้องแอนเลือกไปนะครับข้างล่างเนี่ยจะเป็นคะแนนของ Power ซึ่งสนับสนุนโดย
Power แรก Pizza Hut 712 7000 Power ที่ 2 ผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมลาวินัสและซูเปอร์แบ็ค รสแท้กาแฟดำจากสิงเฟรช
ครับต่อไปเราก็มี Pepsi Generation X แล้วก็ Toyota Hilux Tiger กระบะ 3,000 GOA ครับ แล้วก็ TT Facial Foam
ผิวสะอาดไร้สิวและริ้วรอยนะครับ
นะครับตอนนี้นะครับน้องแอนน้องแพรวนะครับจะต้องเลือกกวนนะครับซึ่งจะเป็นใครไม่รู้นะครับจากป้าย Twelve Plus Roll On นะครับประกันความมั่นใจ5สี5กลิ่นนะครับมี1 2 3 4 5ครับให้น้องแพรวเลือกก่อนป้ายไหนดีครับ
3
3ก่อน ครับน้องแอนครับ4นะครับ Twelve Plus Roll On 4นะครับ
ไว้ที่
น้องแพรวครับ
2ค่ะ Twelve Plus Roll On
2 Twelve Plus Roll On
อันไหนต่อดีครับของเราอันไหนต่อ
5ค่ะ
อัน5
Twelve Plus Roll On 5นะครับ เอาละครับคราวนี้จะเป็นการเลือก power ให้กับตัวเองน้องแอนเลือกก่อนแล้วกัน
เอา power ไหนดีคะ
เอา กาแฟดำ
กาแฟซุปเปอร์แบล็กกาแฟดำ
ซุปเปอร์แบล็กกาแฟดำใส่กับตัวเองนะครับวางไว้กับตัวเองนะครับ น้องแพรวครับ
ลาวินัสค่ะ
ลาวินัสนะครับผลิตภัณฑ์สำหรับเส้นผมลาวินัสนะครับ น้องแอนครับ
ไทเกอร์ค่ะ
กระบะไทเกอร์
กระบะ 3,000 GOA ไทเกอร์
ให้ใครให้ใคร
3,000 ซีซี
นี่อันแรก
ให้ใครนะคะ
อันแรกเนี่ยค่ะ
ให้อันแรกนี้นะคะ
นะครับ
อันแรก
น้องแพรครับ
พิซซ่า
พิซซ่า 712 7000 นะครับส่งถึงที่
และอังเราอันไหนดี
เอาทีทีค่ะ
Facial Foam และที่เหลือนะครับก็ต้องเป็นของน้องแพรวเป๊ปซี่ Generation Next นะครับ เอาละ
แล้วนี่คืออะไรครับ
เราไปดูซิว่า
นี่อะไรครับ
ป้ายที่เหลือนะครับ ก็คือหน้าพิธีกรคนใดคนหนึ่งนะครับ คนที่เหลือนี่นะครับจะต้องดำเนินรายการคือเขาเรียกว่าเป็นกลางไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดจะออกมาเป็นใครนั้นมาดูกันนะครับ ใครเอ่ย2 3เอ้ย
เป็นเอาแล้วบักจอบ
เอาไปวางให้เรียบร้อย เอาล่ะไปดูกันก่อนสำหรับน้องแอน น้องแอนจะดูว่ามีใครเป็นเพื่อนร่วมกวน
อยากได้ใคร
อยากได้ใครเป็นเพื่อนร่วมกวนคะ
อยากได้ใคร
ฐานะเชื้อชาติเดียวกันนะพี่ตีอ้วน
เขาอยากได้ผมชอบคนอ้วน
น้องแพรวน้องแพรวอยากได้ใครคะ
อยากได้ โบราณโบราณหน่อยฮะเอาปูอรุณแล้วกันฮะ
เอาล่ะสำหรับน้องแอนแล้วใครจะเป็นเพื่อนร่วมกวนนะคะเอาล่ะ เริ่มจาก 12 plus 4 on นะครับเปิดเลย
เปิดไปไหนเปิดนี้
ผมนะขอให้เป็นผมนะ
ได้ผู้ทรงพลังไป
ได้คุณดอนมาเป็นสมาชิกร่วมกวนแล้วนี่เอาไปเก็บเรียบร้อยด้วย โอเคต้องไปดูแล้วล่ะ วันนี้ก่อนนะครับ
ครับ
12 plus roll on เอาล่ะเปิดมาดู
1 2 3 4 5 6 7
ยาวไปแล้วครับ ได้ปูสมใจ ได้ปูสมใจ ได้ปูสมใจ
เราจะไปอยู่ฝ่ายไหนต๊อก
ดูซิว่า
เราก็ไม่รู้
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใครจะเป็นเพื่อนร่วมกวนกับใครเปิดพร้อมๆกันเลย
เอา
1 2 3
คุณตี ต้องไปอยู่กับน้องแพรวส่วนคุณตั้งไปอยู่กับน้องแอน
น้องแอน
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยดีกว่าว่าใครมี power เท่าไหร่เริ่มจาก น้องแอนก่อนของน้องแอนก่อนนะคะ ซุปเปอร์แบล็กกาแฟดำกาแฟดำจากสิงห์เฟรชเปิดออกมาเป็น
โอ้
power
ลาวิเนสผลิตภัณฑ์เส้นผมนะครับสำหรับเส้นผม1 2 3เป็น
โอ้ยเซฟ
ไปดูของคุณดอน ของคุณดอน 33 Facial Foam นะครับสะอาดสิวและริ้วรอย
อิช
ไปดูของพี่ตุ๋ยก่อน Pepsi Generation Next
FC เอามาดูนะครับ power เท่าไหร่1 2 3
ไม่หนีกันมากครับจำนวน
1 2
4 4 ต่อ 3 นะครับ4 ต่อ 3 ไปดูของพี่ตีอ้วนก่อนดีกว่าพิซซ่าฮัท712
ดู
7000 เปิดออกมา
นะครับ1 2 3 เอา
ตายคะแนนเยอะไม่ใช่ดีนะ
คะแนนเยอะไม่ใช่
เดี๋ยวคอยดู
ส่วนคุณตั๊กโตโยต้าไฮลักซ์ไทเกอร์
1 2 3
3 2
กัน
เอาล่ะและตอนนี้นะครับคะแนนของทีมน้องแอร์นะครับมีทั้งสิ้น6 power และ ทีมน้องแพรวก็มี6 power เพราะฉะนั้นวิธีการตัดสินง่ายๆนะครับหัวหน้าทีมของทีมใดมีจำนวน power มากกว่ากันทีมนั้นจะได้เป็นทีมที่ได้เริ่มการแข่งขันก่อน ทีมของน้องแอนมี3 power ของน้องแพรวมีแค่ power เดียวเหตุการณ์จะเป็นยังไงไปพบกับช่วงหน้าในช่วงกวนชนกวน
เปิดทีวีดูบ่ายวันอาทิตย์นี้สนุกดีมีลุ้นกันตลอดผู้คนดูและทุกคนก็ชอบตอบว่าเกมล่าสนุกดีรายการดีสีช่อง5เกมล่ามหาสมบัติมันระเบิดระเบ้อ
ตอนนี้เรามาถึงช่วงกวนชนกวนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาแข่งขันเกมกันเกมนี้มีชื่อว่าสายพานนรก6หมุน 7-8 รอบนรกยก
สำหรับสายพานนรก6 7 8 รอบ ผมเนี่ย
ไฟไหม้
ขออธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจ
ครับ
เครื่องสายพานของเราในวันนี้
เดี๋ยว
ติงนัง
ไม่ช้าเลยนะ
ติงนังนังตัง
นี่ แข่งเกมแข่งเกม
เขาออกจะเหมือนนักร้อง
ไปกันใหญ่ไปกันใหญ่
ผมว่าเอางี้นะครับใครที่จะต้องแข่งคนแรกครับเอาทีมนั้นมาข้างหน้าเลยครับ
ทีมไหนต้องแข่งทีมคนแรกเหรอทีมของน้องแอนนี่ไงเพราะว่าน้องแอนมี3 power สูงสุดแล้ว
อ๋อเหรอครับงั้นมาตรงนี้เลยครับ
เดี๋ยวคุณพาเข้ามาแล้วจะใช้อะไรแข่งขัน มีอะไร
ผมลืมไปเลยครับพี่จ๊อบแหมถ้าไม่ทักมาเสียมูด
มีอะไร แย่เลย
ติงนัง
อ่ะครับ ไม่ใช่
หยุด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 
อ่ะครับ
นี่เครื่องอะไรครับเนี่ย
เครื่องอะไรครับ
อ่ะครับครับแปลว่านาฬิกาเอามาจับเวลาแข่งขันไงครับ
จับเวลา
โอ้โห เล่นมุกนี้กันเลยเหรอ
โทษนะโทษนะไม่ใช่ทีมคุณไปเข้าที่ครับ
ไปเลยครับ
จับเวลา
คุณเต๋เข้าที่
ไป
เข้าที่ค่ะ
พี่จ๊อบครับ
เราต้องมีความเด็ดขาดในเกมเอาสู้ซ่ากล้าเสี่ยงเอาอุปกรณ์ออกมาสู้ซ่ากล้าเสี่ยง
ไปแล้ว
ทำอะไรเหรอ
นี่ครับ การปลูกต้นไม้การปลูกต้นกล้า
ครับผม
คนแรกนะครับต้องทำการตักดินนี่ตักดินใส่ในกระถาง หลังจากตักดินใส่ในกระถางเสร็จแล้วทำการหยิบต้นกล้าปักลงไปกลางกระถางขอย้ำนะครับว่าจะต้องเป็นกลางกระถางเท่านั้นถ้าเกิดปักริมปุ๊บจะถูกคัดออกทันทีหรือถ้าเกิดปักล้มจะถูกคัดออกทันทีต้องปักกลางเท่านั้นแล้วทำการติดสติกเกอร์ในแผนกสุดท้ายติดสติกเกอร์ให้ครบนะครับใช้แป้งเปียกติดให้เรียบร้อยไม่ได้ใช้เท่าไหร่
1 นาที 30 วิครับ
หรือ 90 วินาทีนั่น
ครับผม
ไม่ยากเลยเข้าใจใช่ไหมครับ
ครับผม